นะครับ ผมบอกว่าผมกำลังจะเจออะไรที่มันตลกที่สุดในชีวิตนะครับ ก็คือ น้ำมันรถผมกำลังหมดครับทุกคน ทุกคนครับผมให้ดูครับ ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะครับ นี่ครับศูนย์ ศูนย์ทั้งถัง ทุกคน ทุกคนดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยให้ดูเลยอะเนี่ย น้ำมันไม่มีแถมแถมแรงศูนย์ด้วยนะประเด็น นะครับ ก็ ตอนนี้คือน้ำมันแบบมาร้านที่แบบ ร้านน้ำมันแบบ <laughs> ไม่ใช่ปั๊มอะทุกคน แล้วคือมันหมดกับทุกอย่าง คือตอนนี้ผมบอกบอกเจ้าของร้านว่า มีอะไรก็เติมเข้าไปเลยพี่ เอาแบบเต็มถังไปเลยนะครับ ถามพี่เขามันโอนได้ปะ
ได้ได้ได้อยู่ที่
แล้วอะไรทำไมพี่เขาไม่เติมให้
เขาเติมเสร็จแล้วค่ะ
ขอเติมเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ นี่คือ
เสร็จแล้วสองร้อยยั่วๆจ้า
เสร็จแล้วสองร้อย
ผสมด้วยจ้าของอะไรก็ไม่รู้จ้า
ผสมด้วยจ้าอันนี้ก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยค่ะ
ขับไปไม่น่าระเบิดหรอกมั้ง
มึงก็พูดไปเรื่อยมากตัวมึงชนเขาเจ้าเด้อ
มันมีมันมีรถมันมีรถ
โอละเวงมากจ้ะ
เห็นเห็นห้างเห็นศูนย์
โอเค
เมื่อกี้ก็เหยียบเลยเหยียบอยู่บน
ตอนนี้ก็คือแบบฮามาก ทุกคนคือมันมันวุ่นวายมากตอนนี้คือแบบขำนะครับ
เมื่อกี้ก็เปิดเพลงชิวๆแล้ว
ไม่เราขับขับไปขับไปหา <laughs> ขับไปหาปั๊มน้ำมันต่อเลย
เอ้าเมื่อกี้เราเติมสองร้อยเลยนะ
เติมให้มันเต็มถังเถอะ
อ๋อโอเคค่ะได้
ขอร้อง
หาปั๊มต่อค่ะเข็ดแล้วค่ะ
ทุกคนมันคือมันฮามากทุกคน คือ คือตอนแรกอะผมขับขับผมขับอยู่ใช่ปะก่อนที่จะทำงานอะผมก็คิดว่า
ทันเหยียบเต็มที่
เออ น่าจะแบบกลับโรงแรมทันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ากลับห้องทันแล้วก็แบบมาไลฟ์สนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ผมอะเหลือบไปเห็น หลอดน้ำมันนะครับ แล้วก็ <laughs> น้ำมันมาเขียนว่าศูนย์
จ้าพี่จ้า
<laughs> เฮ้ย แล้วผมก็บอกว่า งั้นเราเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ จากไปโรงแรมไปปั๊มน้ำมันก่อน <laughs> แล้วผมก็เลยต้องมาไลฟ์แบบ
ปักหมุดทริปด้วยนะเนี่ยไปโรงแรม
ไลฟ์ตอนที่อยู่ปั๊มน้ำมันน่ะทุกคน คือมันฮามาก
แอบไปเองตัว
เนี่ยเออเปิดเปิดแอร์ได้แล้วเปิดแอร์ได้
เออเปิดแอร์เปิดแอร์ กลัวน้ำมันหมดทฤษฎีไหนบอกถามยังว่า
<laughs> ทฤษฎี
เอามันม
คือ
ทฤษฎี
ี
ปิดแอร์แล้ว
คือเพื่อนผมเพื่อนผมบอกว่า เฮ้ย มึง ปิดแอร์เหอะ
ปิดแอร์มันจะช่วยประหยัด
ถ้าปิดแอร์มันจะเออ มันจะช่วยไป
แอมจะช่วยประหยัดน้ำมันจริง
ปิดแอร์จะช่วยประหยัดน้ำมัน จะได้แบบไปไกลกว่าเดิม ไอเราก็ปิดแอร์ร้อนทีเนี้ย
มันช่วยจริงๆหรอ
ขำจริงเนี่ยครับ
มันช่วยจริงๆมันช่วยจริงๆตรงไปใช่ไหม
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างกิจเป็นไงบ้างครับทุกคน สบายดีไหมฮะ เออเนี่ย คือเปิดเปิดรายการมาก็ตลกแล้วนะตอนนี้คือแบบฮา คือขำแล้วตอนนี้ ตอนนี้คือขำแล้ว เดี๋ยวนะผมขอ ขอแบบเปิดเพลงแบบคลอคลอไปด้วยดีกว่า
ได้จ้ะเมื่อกี้